ก้องบ้องตื้นเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังโดยก้องบ้องตื้นครับ พระเกจิชื่อดังซุกซ่อนสตรีสาวงามไว้ในกุฏิแต่ไม่อาบัติครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็นับว่านานโขทีเดียวเชียวแล้วครับเป็นเรื่องราวของหลวงพ่ออ่ำแห่งวัดวงคองจังหวัดอยุธยา ก็อยู่ในยุคเดียวกันกับยุคของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอยุธยานั่นเองแหละครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนั้นท่านมักจะเรียกหลวงพ่ออ่ำว่าหลวงพี่หลวงพี่ตลอดด้วยความเคารพล่ะครับ ยิ่งในเวลาที่มีญาติโยมเดินทางไปกราบไหว้ท่านให้ท่านรักษาโรคภัยไข้เจ็บนั้นหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคท่านก็มักจะบอกญาติโยมเหล่านั้นเสมอว่า
พวกเธอเลยพระดีๆกันมาแล้ว หลวงพ่ออ่ำวัดวงคองนั้นน่ะ ท่านเก่งนะเก่งไม่ธรรมดาเลยล่ะ
ครับหลวงพ่ออ่ำท่านก็คือพระอาจารย์ของหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบเกจิชื่อดังอีกรูปหนึ่งนั่นเองล่ะครับ หลวงพ่ออ่ำแห่งวัดวงคองท่านมีวิชาเก่งกาจมาก เพราะท่านเคยไปร่ำเรียนสรรพวิชาทางการแพทย์แผนโบราณมาจากประเทศอินเดีย แถมท่านยังได้ร่ำเรียนจากท่านอาจารย์อีกรูปหนึ่งนั่นก็คือชีประขาวลึกลับแห่งเทือกเขาตะนาวศรีล่ะครับ ครั้งหนึ่งเมื่อก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะครับสมัยนั้นยุคโน้นหลวงพ่ออ่ำท่านอายุก็ปาเข้าไปเกือบจะ80อยู่แล้วนะครับ ปีนั้นก็ได้เกิดข่าวลือจนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตมากครับ ว่ามีคนเคยไปแอบเห็นไปแอบเจอว่าหลวงพ่ออ่ำท่านมีสตรีสาวสวยหลายนางซุกซ่อนไว้ในกุฏิส่วนตัวของท่านล่ะครับและพวกเขาก็รู้ด้วยว่าสาวงามเหล่านั้นต่างก็หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันอยู่คอยปรนนิบัติรับใช้หลวงพ่อมาตลอด ครั้นพอข่าวเรื่องนี้เริ่มหนาหูขึ้นดังกระชอนไปทั่วเมืองอยุธยาไปทั่วทั้งเกาะอยุธยา ก็เลยกลายเป็นกระแสสุดฮิตว่า หลวงพ่อพระอาจารย์ชื่อดังซุกซ่อนสาวงามหลายนางไว้ในกุฏิส่วนตัวล่ะครับ จนในที่สุดต่อมาทางเจ้าหน้าที่และทางคณะอำเภอก็จึงได้มีคำสั่งถอดยศถอดตำแหน่งของหลวงพ่ออ่ำทั้งหมด แล้วก็ปลดออกจากตำแหน่งสมภารเจ้าอาวาสวัดวงคองด้วย จนท่านต้องกลายเป็นพระหลวงตาแก่ๆธรรมดาธรรมดารูปหนึ่งของวัดเท่านั้น แต่หลวงพ่ออ่ำท่านก็เฉยครับมิได้หวั่นไหวใดๆเลย ท่านนิ่งเฉย อยู่ของท่านอย่างสมถะเงียบๆในวัดวงคองนั่นแหละครับโดยไม่มีการโต้แย้งหรือขัดขืนแต่อย่างใดทั้งสิ้น จนต่อมา พระคณะวินัยธรก็ได้เดินทางมาสอบสวนสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหลวงพ่อ หลวงพ่ออ่ำท่านก็ได้แต่นั่งยิ้มนะครับ แล้วก็ยังมีสีหน้าที่สดใสเรียบเฉย ครั้นเหล่าพระวินัยธรกล่าวว่า อันที่จริง ตามพระวินัยบัญญัติไว้ ถ้าต้องปาราชิกจะต้องสึกนะท่าน จากนั้นก็ได้แต่ถามเรื่องราวจากหลวงพ่อว่ามีสตรีสาวสวยหลายนางซุกซ่อนไว้ในกุฏินั้นน่ะมันจริงหรือไม่หลวงพ่อ หลวงพ่ออ่ำท่านก็ตอบทันทีโดยไม่ต้องคิดอะไรเลยว่า
จริง มีจริงจริง
จากนั้นหลวงพ่อก็หันหลังแล้วก็ร้องเรียกไปทางด้านข้างฝาด้านในของกุฏิ
ลูกเอ้ย ลูกออกมากราบไหว้ท่านเหล่านี้ทุกๆคนทุกๆรูปนะ
ครั้นพอสิ้นเสียงร้องเรียกของหลวงพ่ออ่ำอึดใจต่อมาครับก็ปรากฏร่างของสตรีสาวสวยสี่นาง ทุกคนแต่งตัวด้วยผ้าสบายเฉียงใส่ผ้าเตี่ยวโจงกระเบนแบบสตรีโบราณนะครับ เดินออกมาจากที่ใดที่หนึ่งของกุฏิหลวงพ่อมิทราบได้ สตรีเหล่านี้ทุกคนต่างก็มีกิริยามารยาทที่งดงาม ครั้นพอมาถึงพวกเขาทั้งสี่นางก็ลงนั่งพลับเพียบต่อหน้าพระคณะวินัยธร และต่างคนก็ก้มลงกราบท่านเหล่านั้นอย่างพร้อมเพรียงแบบงดงามกันทั่วถึง ครั้นเมื่อหลวงพ่ออ่ำเห็นว่าทุกคนกราบทั่วถึงทุกคนแล้วท่านก็เลยกล่าวขึ้นเรียบๆเฉยๆว่า
จงกลับไปที่อยู่ของลูกๆเถอะนะ
และแล้ว สาวสวยทั้งสี่นางต่างก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาของทุกคนในบัดดลเลยล่ะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยได้สร้างความตกใจตื่นตะลึงให้กับเหล่าคณะพระวินัยธรเป็นอย่างยิ่ง ทุกท่านทุกคนทุกรูปปากอ้าตาค้างไปหมดครับ หันมองหน้ากันไปมาเลิกลักเลิกลักแบบงงๆครั้นพอทุกคนหายตกตะลึงกันหมดแล้ว พระคณะวินัยธรก็จึงได้เอ่ยถามหลวงพ่ออ่ำว่า สตรีสาวงามเหล่านั้นมาจากไหน หลวงพ่ออ่ำก็จึงตอบแบบเนิบๆว่า
พวกเขาอยู่ที่นี่ มาจากที่ต่างๆกัน เขาจะมาเมื่ออยากจะมาในชั่วอึดใจ แล้วเขาก็จะไปเมื่อบอกให้ไปในชั่วอึดใจเช่นกัน พวกเขาเป็นวิญญาณ วิญญาณที่ยังไปเกิดไม่ได้ ก็จึงมาขอส่วนบุญไปเรื่อยๆก่อน
พระคณะวินัยธรได้ฟังข้อเท็จจริง ต่างก็ได้แต่นิ่งอึ้งไม่พูดไม่จาใดๆต่อหลวงพ่ออ่ำอีกเลย และพวกเขาก็ได้ลาหลวงพ่อกลับไป จนต่อมาต่อมาก็ได้มีประกาศแต่งตั้งใหม่ให้หลวงพ่ออ่ำกลับมาเป็นเจ้าคุณอีกครั้งในสมณศักดิ์สามัญที่พระพุทธวิหารโสภณตามเดิม และก็ได้แต่งตั้งให้ท่านกลับมาเป็นสมภารวัดวงของเหมือนเดิม อีกทั้งยังได้แต่งตั้งให้หลวงพ่อขึ้นเป็นเจ้าคณะอำเภอรูปใหม่ แต่ตำแหน่งนี้ท่านไม่รับครับหลวงพ่ออ่ำไม่รับ ส่วนสมณศักดิ์นั้นมันเป็นพระบรมราชโองการหลวงพ่ออ่ำจึงขัดไม่ได้ละครับ สรุปว่าหลวงพ่ออ่ำท่านก็เลยได้กลับมาเป็นเจ้าคุณใหม่อีกครั้งในราชทินานามเดิม แต่หลวงพ่อท่านก็ขอเป็นแค่พระชราชลาลูกวัดรูปหนึ่ง และท่านก็ได้ยกตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดให้กับพระลูกศิษย์ของท่านไป ก็จึงเป็นที่เลื่องลือมากในยุคโน้นสมัยนั้น ว่าหลวงพ่ออ่ำวัดวงคองจังหวัดอยุธยาเลี้ยงภูตผีพลายไว้รับใช้ ซึ่งเรื่องนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศาสนโสพลอดีตเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทร์ ยังเคยได้สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับท่านนายแพทย์อาจินบุญยเกต ท่านนายแพทย์อาจินบุญยเกตก็จึงได้เล่าว่าเป็นเรื่องจริง เกิดขึ้นจริงๆเพราะชาวบ้านผู้คนระแวกวัดหงค้องล่ำลือกันปากต่อปากเสมอมาในช่วงยุคสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สองครับ ก่อนจบนะครับตะ Kong Bong ตื้นขอขอบพระคุณข้อมูลจากหนังสือคำสารภาพวิญญาณบาปซึ่งเขียนโดยท่านนายแพทย์อาจินบุญยเกตเป็นอย่างสูงครับ ครับหลวงพ่อชื่อดังเกจิชื่อดังซุกซ่อนสาวงามสี่นางไว้ในกุฏิส่วนตัวแต่ไม่ผิดไม่อาบัติ หลวงพ่ออ่ำวัดวงคองจังหวัดอยุธยาครับสารสวัสดี ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับท่านสวัสดี